ท่านผู้ฟังคะทางจังหวัดระยองก็มีการเตรียมการพร้อมที่จะรับมือน้ำท่วมพื้นที่ชั้นในนะคะขอสนับสนุนรถติดตั้งเครื่องสูบน้ำระยะไกลสูบน้ำส่ง 8,000 ลิตรต่อนาที ประสิทธิภาพสูงช่วยระบายน้ำท่วมขังได้อย่างรวดเร็วค่ะ โดยเมื่อเร็วๆนี้ที่อาคารงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครระยองอำเภอเมืองจังหวัดระยอง นายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง นายวิชิตศรีชรานายกเทศมนตรีนครระยองนายประเสริฐเหนือแสน ผู้อำนวยการส่วนสนับสนุนทรัพยากรกู้ภัยนะคะค่ะนายณัฐวุฒิเบญจสุรัตน์วงศ์รักษาราชการแทนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดระยองและนายคีรีวัฒน์อ้นพร้อมประชาสัมพันธ์จังหวัดระยองก็ได้ร่วมกันแถลงข่าวบูรณาการเตรียมความพร้อมรับมือปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ชั้นในหรือพื้นที่เศรษฐกิจของจังหวัดระยองโดยเฉพาะพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมซ้ำซากในเขตเทศบาลนครระยองในช่วงฤดูฝนของทุกปีนะคะ นายไตรภพกล่าวว่าในการเตรียมความพร้อมรับมือปัญหาน้ำท่วมในช่วงฤดูฝนนี้เบื้องต้นก็ได้สั่งการให้อำเภอทุกอำเภอและทางอบท.ทุกแห่งเตรียมพร้อมแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพื้นที่นะคะจัดชุดเจ้าหน้าที่อยู่ปฏิบัติงานติดตามสถานการณ์เฝ้าระวังและรับแจ้งเหตุตลอด 24 ชั่วโมงและแจ้งเตือนให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยให้เตรียมการป้องกันและระมัดระวังอันตรายอันเกิดจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงเตรียมความพร้อมกำลังพลวัสดุอุปกรณ์เครื่องจักรและยานพาหนะให้พร้อมปฏิบัติงาน อำนวยความสะดวกให้ความช่วยเหลือประชาชนตลอด 24 ชั่วโมงรวมทั้งเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำตรวจสอบอ่างเก็บน้ำ ฝายน้ำรางระบายน้ำวัชพืชสิ่งกีดขวางทางน้ำ ตัดแต่งกิ่งไม้ใหญ่บริเวณที่สายไฟฟ้าพาดผ่านให้อยู่ในสภาพที่ไม่เป็นอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงและจัดเตรียมเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังและแก้ไขปัญหาในกรณีเกิดไฟฟ้าดับหรือเสาไฟฟ้าล้มได้ทันทีนะคะนอกจากนี้สำหรับในพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมซ้ำซากโดยเฉพาะในพื้นที่ชั้นในของจังหวัดระยองเขตเทศบาลนครระยองถนนหนองมหาดหลังห้างเซ็นทรัลระยองสี่แยกเกาะกลอยและถนนจันทอุดมก็ได้มีการสั่งการให้มีการบูรณาการการทำงานร่วมกับเทศบาลนครระยองและอบท.ในพื้นที่เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการแก้ไขปัญหาช่วยเหลือประชาชนในกรณีเกิดน้ำท่วมขังเพื่อเป็นการลดผลกระทบในวงกว้างทั้งการแก้ไขปัญหาระยะสั้นและยาวเพื่อให้มวลน้ำระบายลงสู่ทะเลได้เร็วที่สุดโดยเฉพาะคลองทับมาเบื้องต้นก็ได้มีการขอสนับสนุนรถบรรทุกติดตั้งเครื่องสูบน้ำระยะไกล 3 กิโลเมตรมีอัตราสูบน้ำส่งถึง 8,000 ลิตรต่อนาทีนะคะค่ะ ซึ่งก็มีการมาตั้งนะคะประจำเตรียมไว้ณเทศบาลนครระยอง ซึ่งสามารถจะช่วยสูบน้ำท่วมขัง ในกรณีเกิดฝนตกหนักในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพและได้ทันท่วงที ลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนในพื้นที่ค่ะ ทางด้านนายวิชิตก็กล่าวว่า เทศบาลนครระยองก็ได้มีการเตรียมความพร้อมรับมือปัญหาน้ำท่วม ซึ่งคาดว่าในเดือนกันยายนนี้นะคะจะมีพายุฝนเข้ามา เบื้องต้นก็ได้มีการเตรียมเครื่องสูบน้ำขนาด 12 นิ้วจำนวน 15 เครื่อง และมีเครื่องสูบน้ำขนาด 3 นิ้วอีก 20 เครื่อง ไว้รองรับ พร้อมกับเตรียมกำลังพลเจ้าหน้าที่หน่วยงานป้องกันเครื่องจักร เตรียมพร้อมตลอด 24 ชั่วโมงโดยไม่ให้ลาหรือขาดนะคะ และเตรียมกระสอบทรายสำรองไว้อีกกว่า 5,000 ถุง เพื่อให้สามารถเข้าช่วยเหลือประชาชนได้ทันที หากเกิดเหตุน้ำท่วมขัง โดยในพื้นที่สุ่มเสี่ยงและน้ำท่วมขังซ้ำซาก สามารถนะคะนำรถสูบน้ำระยะไกลดังกล่าวนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดระยองนะคะ ที่ให้การสนับสนุนนะคะ เตรียมพร้อมไว้ที่เทศบาลนครระยอง ซึ่งเครื่องสูบน้ำดังกล่าวมีประสิทธิภาพสูงสามารถที่จะช่วยระบายน้ำได้อย่างรวดเร็วค่ะ